ผมนายแอดอุดรนะฮะจากช่องเดินตามฝันวันละเพลงวันนี้เราจะมาดู เมนูนะครับวันนี้ ไก่ป่านะครับเราจะทำต้มยำนะฮะ ต้มยำไก่ป่าใส่ใบหม่อนนะครับอาหารบ้านๆภาคอีสานบ้านเฮาอีกแล้วครับ นี่ครับไก่ป่า ฮะเราเรียวๆนะครับ เนี่ยจะพามาชมนี่ครับ ต้มไก่ป่า จะมีใบมะขามนะครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ ถ่ายเรียวๆเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อ ตามภาษาช่องเดินตามฝันวันละเพลงนะครับ จะมีใบหม่อนมีพริก นะ แห้งใบมะขาม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับ ชมแบบเรียวๆ อาหารแบบบ้านๆนะฮะชาวบ้าน นะครับ ตามวิถีชีวิตชาวบ้าน ปลาก็หากินนะฮะ นี่ครับ ตามบ่อนี่ฮะเป็นบ่อปลา ตามท้องไร่ท้องนา ฐานนี้ก็มีหอยนะฮะมีหอยเขาเรียก หอยปังนี่ครับนี่เนี่ยฮะลอยอยู่เนี่ยอุ้ยเบิ่มเลยครับ เดี๋ยวได้ซูมให้ดู นี่ครับเห็นไหมลอยอยู่เนี่ย โอ้ลูกเบิ่มเลย เราเอามาทำอาหารแบบบ้านๆนะฮะหอยปังเป็น ก้อยหอยปังนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวตอนนี้ เอาไก่ลงแล้วนะฮะนี่ เราแวะมาดูนี่ฮะไก่บ้าน ไก่ป่า <laughs> ไก่ป่านะฮะตัวเล็กๆนี่ดูเท้าก็รู้แล้วนะเหมือนนกเลยเนี่ย เหมือนแกงนก ตอนแรกเมนูเราจะทำเป็นผัดเผ็ดหรือแกงเผ็ดแต่นี้เราเปลี่ยนมาเป็นต้ม แล้วเราจะมี อาหารเที่ยงจะเป็น ต้มไก่ป่าใส่ใบหม่อนใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ส้มตำนะฮะ ตามภาษาบ้านๆ ชาวไร่ชาวนาฮะบ้านเรา ครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะพามาดูปลาอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้น่าจะมีปลา รู้สึกปลากระดี่นะฮะจะเป็นปลากระดี่หรือปลาหมอ นะฮะลอยอยู่นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดู เยอะมากฮะปลาบ่อนี้ บรรยากาศบ้านๆนะชาวบ้านชาวไร่ชาวนา นี่ครับ มีเสียงไก่ขันมีต้นตะขบเนี่ยฮะ นี่ฮะต้นตะขบฮะเห็นลูกตะขบไหม ชาวนาจริงๆ เกี่ยวข้าวเสร็จก็เที่ยงเราก็ลุกขึ้นมานะครับ โอ้ มีนกน้อย เห็น ให้จะซูมให้ดูนกน้อยตัวนี้นะ สีสวยมากฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นกสีตัวแดงๆ นะฮะ สีแดงๆ เห็นไหม บิน โอ้ กล้องสั่นละ ตามติดชีวิตบ้านๆ ชาวไร่ชาวนานะครับ ท้องทุ่งนาข้าวเขียวขจี เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบเร็วๆ อาจจะโฟกัสเร็วไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ข้าวเขียวขจี เนี่ยจะมีเนี่ยฮะต้นตะขบ เดี๋ยวจะ นี่ครับ ลูกตะขบ จะให้ดู เห็นไหมครับ ลูกตะขบ นี่ครับ ดูหน้าจอ ไม่เห็น ตามติดชีวิตบ้านๆ ชาวไร่ชาวนา เสียงไก่ขัน แพนลงดินหน่อยนะ จะมาดูต้มเราอีกทีหนึ่ง อ๋อ กำลังเดือด โอ้ นี่ฮะ เห็นปลาช่อนไหมครับ นั่นปลาช่อน โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกัน ซูมให้ดู นี่ครับ ปลาช่อน เห็นไหม อุดมสมบูรณ์ ครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันใหม่นะครับ จะเอาคลิปสั้นให้ดูตอนนี่ฮะ ตอนสุกฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ กด Subscribe ให้หน่อย ฝากเพลงเดินตามฝันด้วยนะครับ สำหรับน้าแอ๊ดอุดรนะครับ ในช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจฮะ แฟนเพจ บ๊ายบายครับ